ครับ พ่อเอามาให้ครับ อื้อหือ หมกเห็ดปวกยามนี้เฮ้ยแซ่บไอ้น้องเอ้ย ไอ้น้องเอ้ยไอ้ ใส่เกลือแค่นั้นปรุงแค่นั้นเองจ้ะ คลิปนี้น้องเจี๊ยบได้เห็ดอีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดออกอีกแล้ว เห็ดออกอีกแล้วทุกคนเอ้ย นี่ จุ่มๆเจ้า อันนี้พ่อเอามาให้เจี๊ยบนะคะ แบ่งกันแล้ว แบ่งกันแล้วสามกอ แต่ว่า แบ่งกันกินค่ะ พ่อได้ประมาณหมู่หนึ่ง แต่ว่าเห็ดอ่ะ มันออกอีกแล้วไง ช่วงนี้บางคนก็กลับไปหาเนาะ แต่ว่าเจี๊ยบไม่ได้ไปกับพ่อนะ พ่อเราไปเลี้ยงควาย เราเห็นเราก็เลยเอามาให้นะคะ มาให้ลูกสาว เพราะว่าเจี๊ยบชอบกิน เจี๊ยบน่าจะทำเป็นเมนูหมกนะทุกคน หมกหม้อเอา เพราะว่ามัน มันได้ไม่เยอะเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างกันเลย เพราะว่าเห็ดที่เจี๊ยบได้มายังไม่ล้าง มันจะมีดอกบานด้วย นี่ อืม คนนี่นี่เขาเบิ่งไหมเป็นตาสีอ่อนเจ้า ถ้ารุ่นนี้นะ ถ้าหมกอ่ะ จะหวานแซ่บมากเลยนะทุกคนเอ้ย นี่ เดี๋ยวเจี๊ยบขอตัวล้างก่อนนะคะทุกคนค่ะ เปิดน้ำก็เด้อ ล้างเห็ด ล้างเห็ด อืม ไม่ได้เอาเกลือมาใส่นะคะ ลืม เราได้เห็ดมาล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> ยังมีติดเล็กน้อย แต่ว่าเวลากินเราก็ระมัดระวังเอา เดี๋ยวมาชมกันเลยจ้าว่าน้องเจี๊ยบจะทำเมนูอะไรนะคะ เอาทุกคนในเมื่อเราได้เห็ดมาแล้วนะคะ น้องเจี๊ยบก็จะทำการหมกหม้อนะคะทุกคน นี่เป็นเห็ดของเรา น้องก็จะใส่ผัก นี้ลงไปเลยนะคะ ทำการปรุงเลยเนาะ เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย ป๊าดทุกคนผงชูรสค่อยหมด ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่ใส่เนาะ ขาดไปได้ยังไงผงนัว มกธรรมดานะคะทุกคน อืม เจี๊ยบก็จะใส่น้ำปลาร้านิดนึง แค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ ใส่อะไร ชิมชิม โคเลโคเล น้ำก็ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน เพราะว่าเราจิหมกหม้อนะคะ พริกเราก็ไม่ได้ใส่นะคะ เราเราทำแบบหมกเกลือธรรมดานะคะ ใส่ผักคุณตู่ค่ะ ทุกคน ในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะตั้งไฟเลยเนาะ เอ่อ มันเอาบล็อกบล็อกบล็อกอยู่ รอสักพักนะคะทุกคน หมกหม้อนี่ไวค่ะทุกคนค่ะ มันไม่เหมือนแกงเนาะ หมกใส่เกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงเนาะ ให้เป็นเมนูง่ายๆ หรือว่าใครจะหมกใส่ใบตองก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าน้องเจี๊ยบกินคนเดียวไงคะ ก็เลย หมกแบบนี้ เพราะมันง่าย มันง่ายดีนะคะ คนไปเรื่อยๆ เพราะว่าย่านมันติด ใส่เกลือนิดนึง เราไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าหมกนี่ย่านมันเค็มค่ะ แต่ว่าเห็ด เห็ดปวก เห็ดตาบนี่มันจะมีรสชาติหวานค่ะ ถ้าเราแกงนะ เราต้องเอาใบ ใบยอดมะระนะคะ มาใส่ ให้มันตัดกับรสชาติหวาน ไม่งั้นมันจะเหมือนเราใส่น้ำตาล ทุกคนเห็นไหม มัน มันมีน้ำมันออกด้วย น้ำเห็ด ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว บางคนเขาไม่คนนะคะ แต่เจี๊ยบอยากคนนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มหอมแล้วได้ เออ ไม่นานนะคะ ได้กินไวอีกนะคะ วิธีนี้ ถ้าใครอยากให้หอมๆก็คือให้น้ำมันแห้งเลยนะคะ ปานแกงเห็ดทุกคนเอ้ย มีฮอตน้ำ นี่ จะไม่ได้เอาฝามาปิดนะคะทุกคน เพื่อที่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นเห็ดของเจี๊ยบ โอ้ย เบิ่งแม่ เบิ่งแม่สู่เจ้า อืม ทุกคน ค่อยเพิ่มมัน อันนี้จักน้อย น้ำมันบกลงจักน้อย นะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยทุกคนเอ้ย ไปซิมมันกันเลย บอกแล้วว่ามันแซ่บเดี๋ยวว่าขนาดไม่ได้มีผงนัวนะนี่ <laughs> ที่จริงอะ ถ้าใครชอบผงนัวนะ ก็เอามาเสิร์ฟนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบไม่ใส่ เพราะว่ามันหมด โอ้โห โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ ใครอยากกินหมกเห็ด หมกหม้อกับเจี๊ยบบ้างเนาะ มันสิบ่แซ่บเนาะทุกคน แต่ละแซ่บขนาดเลยเด้ พี่เว้าเอาเด้ แต่แซ่บขนาดเลยทุกคนเอ๋ย สุกแล้วแต่ว่าเจี๊ยบเพิ่มน้ำมันแห้งจังหน่อย อือหือ อือ อือหือ สุดยอด สุดยอด หมกง่ายๆนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือกับปลาร้า อืม เป็นเมนูบ้านๆจริงๆนะทุกคน อืม ก็น้ำมันลงจังน้อย อันนี้เจ๊ไม่ได้เติมน้ำนะทุกคน น้ำมันออกมาจากเห็ด ให้มันแห้งก่อน มันจะแซ่บ ถ้าน้ำมันไม่แห้งมันจะไม่แซ่บนะคะทุกคน เป็นจังไดเมนูบ้านๆของเรานะคะ เมนูอีสานบ้านเฮา ญ้อนครพนมกินแบบง่ายๆ หมกหม้อใส่เกลือ หมกเห็ดตาด หรือว่าเห็ดปวกนะคะ น้ำก็ยังหลายอยู่เนาะ อือหือ อือหือ ก็บอกแล้วมันแซ่บค่ะ ทุกคน เห็นไหม ว่าผู้ใดว่าบ่เป็นตาแซ่บ ผิดกันกับข้อย เพราะว่ามันแซ่บจริงๆ อืม สุดยอด สุดยอด เริ่มบกลงแล้วครับน้ำครับ โหครับ อือหือครับ อือหือ หอมมากเลยครับ เห็ดสดๆเก็บจากป่าครับ พ่อเอามาให้ครับ อือหือ หมกเห็ดปวกยามนี้เฮ้ย แซ่บไอ้น้องเอ้ย ไอ้น้องเอ้ย ไอ้น้องเอ้ย คลิปนี้กะฝากไว้แค่นี้แหละค่ะทุกคน ไปกินก่อน ไปกินก่อน มา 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 มาทุกคน มาทุกคน มาซีมเขาเบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใดฝีมือ ฝีมือ เบิ่งสิ อืม หวาน ใส่เกลือแค่นั้น ปรุงแค่นั้นเองนะคะทุกคน อร่อย แต่เจี๊ยบชอบหมกค่ะ ไม่ช อบแกง อืม มีเสียงไก่นะคะ ไข่ อืม คำนี้คำนี้ เหลืออีกคำเดียวเหลืออีกคำนี้ลงแล้ว คลิปนี้ก็มากินโชว์แค่นี้นะคะ ไปก่อนละ อืม แค่กินโชว์